เพื่อนนอนในคืนเดือนดับ จำได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เดินทางมาจากต่างจังหวัด เพราะความยากจนข้นแค้นของบ้านเกิดเมืองนอน ที่ต้องตะลอนเข้ามาในเมืองหลวงกัน จำเป็นต้องมาขอพักอาศัยอยู่กับหลวงพี่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ย่านตลิ่งชัน ซึ่งบริเวณนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นยังถือว่ากันดารเอามากๆ ตามปกติแล้ว วันเป็นเด็กหนุ่มที่รักครอบครัวและพ่อแม่ ตั้งใจว่าอย่างไรจะต้องเข้ามาหารายได้จากการมาเป็นลูกจ้างของเฒ่าแก่เมืองหลวง แต่ดวงไม่ค่อยดี เพราะมีความรู้น้อย สมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ ถึงได้ราคาค่าแรงมันก็ถูก จึงจำเป็นต้องตะลอนออกหางานในช่วงกลางวัน พอตกค่ำมาก็ต้องกลับที่อาศัย คือวัดที่มีพระภิกษุที่เป็นญาติ ท่านเมตตาให้ที่พักพิงอาศัย วัดที่ว่าเป็นวัดย่านตลิ่งชัน ที่ว่านี้ไม่ขอออกนามวัด แต่ก็ถือว่าเป็นวัดในท่ามกลางสวนมะพร้าว การคมนาคมสมัยนั้น ส่วนใหญ่จะต้องใช้ทางเรือหางยาวติดต่อกับภายนอก โดยอาศัยคลองบางระมาดเป็นเส้นทางหลัก วันเป็นเด็กบ้านป่าที่เข้ามาหางานทำ ก็ยังว่าโชคดีกว่าใครๆ เพราะไม่ต้องไปอิงอาศัยตามสถานีขนส่งหลับนอนเหมือนคนจรจัด แต่เมื่อพูดถึงคำว่าวัด ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหลวงหรือชนบท คนกลัวผีส่วนใหญ่จะต้องนึกถึงสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือผี เพราะเราจะเห็นได้ว่าแหล่งสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ก็คือวัด อันเป็นสถานที่ล้มหลับนอนหลังจากวิญญาณออกจากร่าง นับร้อยนับพันชีวิตที่ทิ้งร่างเป็นเถ้าถ่านวางร่างที่เชิงตะกอน นอนให้คนอยู่ทางหลังเผา เวลาเป็นซากศพ วัดที่ดีหน่อยในกรุงเทพ สมัยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะมีเมรุหรือเตาเผา หรือวัดที่ขาดเมรุ ก็จะยังพอได้เห็นเตาเผากลางแจ้ง แต่ไม่ถึงกับอุจจาดสายตามากนัก สำหรับวัดที่วันมาพักอาศัยอยู่นี้ นับว่าเป็นวัดที่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากเจ้าอาวาสที่ท่านรวบรวมปัจจัยจากคณะศรัทธา สร้างเมรุเผาศพเรียบร้อยมานานปีแล้ว วันใดที่วัดนี้มีงานศพดูมันจะวังเวง แม้ว่าเจ้าภาพจะมีการจัดงานส่งวิญญาณด้วย นิมนต์พระสงฆ์สวดพระธรรมสามวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง แต่พองานเลิก มีการนำร่างเข้าเตาเผาแล้ว วัดก็จะตกอยู่ท่ามกลางความวังเวงเงียบเหงา แต่ก็เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ทุกท่านที่มุ่งความสงบ อาจจะไม่ใช่ภาระหรือหน้าที่ของพระภิกษุผู้เป็นญาติของวัน ที่จะต้องมารับผิดชอบต่อการเดินทางเข้ามาหางานของเขา แต่เพราะความมีเมตตาอารีอารอบของพระภิกษุสงฆ์ ท่านก็ไม่สามารถขับไล่ไสส่งทิศวัน ผู้เป็นญาติที่ดั้นด้นมาอาศัย แต่จะให้พักอยู่ในห้องที่จำวัด มันก็กระไรกระไรอยู่ จึงขออนุญาตเปิดศาลาวัด ให้ทิศวันอาศัยนอนไปพลางๆก่อนจะหางานทำได้ ศาลาวัดนี้เป็นศาลาหลังเก่าทำด้วยไม้ มุงหลังคากระเบื้อง บางครั้งเมื่อเกิดมีลมแรงๆ ก็จะได้ยินเสียงออดแอดที่เกิดจากการโยกตัวของศาลาหลังเก่า หลายคนที่ขวัญอ่อนอาจจะไม่กล้าข่มตาหลับได้ แต่สำหรับวันหรือทิศวันที่ผ่านการบวชเรียนมาหมาดๆ เขาไม่เคยกลัวกับสิ่งเหล่านี้เลย เขากลับเห็นว่ามันเป็นมุมสงบนอนได้อย่างไม่ต้องมีใครมารบกวนเสียอีก คืนนี้เป็นคืนเดือนดับ ทิศวันเดินลัดเลาะมาตามสวนมะพร้าวเข้าเขตวัดโดยรอยยิ้มแย้ม เพราะเขาได้งานทำสมใจนึกแล้ว ทั้งเดินวาดวิมานอากาศไปว่า หากได้เงินค่าจ้างมาจะจัดสรรปันส่วนส่งให้พ่อแม่ที่บ้าน ประหยัดสักหน่อยตามคำของหลวงพี่ที่เป็นญาติท่านสั่งสอนไว้ว่า เงินตราจะมากหรือน้อย มันก็อยู่ที่คนรู้จักใช้ และงานที่ว่านี้แม้ว่าจะเป็นงานชั้นต่ำ แต่ก็พอเพียงกับความสามารถ เฒ่าแก่ก็ไม่ถึงกับจะต้องเอารัดเอาเปรียบเกินไป เขาตกลงที่จะเริ่มทำงานได้ในวันพรุ่งนี้ จึงต้องเร่งฝีเท้าก้าวเข้าบริเวณวัด มุ่งไปที่ศาลาสถานที่อาศัยหลับนอน กะการเอาไว้ว่า ก่อนจะไปทำงาน เห็นจะต้องไปกราบลาพระภิกษุที่เป็นญาติ ขอพระคุณท่านที่เมตตาให้ที่อาศัย ต่อไป ถ้ามีปัจจัยคงจะได้กลับมาร่วมทำบุญกับท่านเป็นการตอบแทนพระคุณ เดินมาได้สักครู่ก็ถึงบันไดศาลา เขาก้าวขึ้นไปเปิดประตูจัดแจงอาบน้ำอาบท่าชำระร่างกายที่ฟันฝ่าเดินหาสมัครงานมาทั้งวัน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จัดแจงเตรียมที่นอนที่มุมของศาลาด้านทิศตะวันออก เพราะความอ่อนล้าพอล้มหัวลงหมอนเขาก็หลับพลอย ทิดวันหลับไปนานสักเท่าไหร่ไม่ทราบ และไม่รู้ว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว แต่เขาจะต้องสะดุ้งเบิกตาโพลงเมื่ออยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนพูดจากันไม่ต่ำกว่าห้าหกคนที่มุมศาลาอีกฝั่งหนึ่ง เขางัวเงียเงยศีรษะขึ้นเบิ่งมองไปยังต้นเสียง ก็ประสบพบกับเงาลางๆของคนห้าหกคนที่เขาประมาณคาดการไว้ พวกคนกลุ่มนั้นกำลังนั่งสนทนาเรื่องอะไรทิดวันไม่สามารถจับสับสำเนียงได้ เพราะบางครั้งเสียงนั้นก็แผ่วเบา เหมือนกับคนกลุ่มนั้นนั่งอยู่คนละฟากของวัด แต่บางคราวมันก็ดังจนเขาคิดว่าคนกลุ่มนั้นมานั่งสนทนากันอยู่ที่ข้างๆหูของเขา จนเขาไม่เป็นอันหลับตานอน แต่ที่แน่ๆ คนกลุ่มนั้นไม่ได้เล่าหรือพูดจาพาดพิงถึงเรื่องของทิดวันแต่อย่างใด เขาจึงไม่ควรที่จะไปสนใจเรื่องราวสนทนาของคนกลุ่มนั้นเพราะมันไม่มีประโยชน์ เขาตั้งใจเพื่อข่มตาหลับโดยไม่คิดที่จะสนใจ แต่เจ้าหมาวัดเจ้ากรรมที่อาศัยใต้ถุนศาลาวัดสองสามตัวมันเห่ากันโชค เหมือนกับมันเห็นหรือตกใจในบางอย่าง เห่าไม่เห่าเปล่ามันวิ่งวนไปเวียนมาอยู่รอบศาลา พอได้จังหวะมันก็หอนรับช่วงกันไม่ผิดเพี้ยนอะไรกับวงนักร้องประสานเสียง แต่มันรู้สึกสั่นสะเทือนเข้าไปในหัวใจลึกๆเย็นเยือกอย่างแปลกประหลาด สักพัก เมื่อเสียงสุนัขเห่าหอนนานเข้าพวกคนกลุ่มที่อยู่บนศาลาก็พูดจาแผ่วเบา ดูเหมือนพวกคนกลุ่มนั้นไม่ได้เดือดร้อนกับเสียงเห่าหอนของพวกสุนัขบ้านั้นเลย พวกเขายังจับเข่าคุยกันเฉยๆเหมือนไม่มีเสียงอะไรรบกวน เพราะข่มเปลือกตาไม่หลับทิดวันเกิดอาการหงุดหงิด เพราะตั้งใจจะต้องลุกแต่เช้าเพื่อออกไปจัดแจงย้ายสัมภาระไปที่พักโรงงานที่สมัครไว้ ทำให้ทิดวันพลิกตัว แต่ขณะที่เขาพลิกตัวนั้น สายตาก็ยังสังเกตว่า คนทั้งหกคนกลุ่มนั้นจะหันมาสนใจเขาหรือไม่ แต่ไม่เลย ดูเหมือนคนทั้งหกไม่สนใจใยดีกับทิดวันเลย ยังคงสนทนาจิปาถะมากเรื่อง ซึ่งทิดวันก็ไม่เข้าใจในเนื้อหาที่พวกเขาพูดจาอยู่ แล้วลมที่ค่อนข้างแรงก็พัดวูบเข้ามายังตัวศาลา ทำให้ศาลาหลังเก่าคร่ำคร่าไหวโยกนิดหนึ่ง พอเสียงตุ๊กแกที่อาศัยจับอยู่ที่เพดานศาลาร้องทึกทัก ผสมผสานกับเสียงสุนัขบ้านแล้วมันหอนรับกันเป็นช่วงๆ กวนอารมณ์คนนอนไม่หลับ ยิ่งคืนนี้เป็นคืนเดือนดับอยู่แล้ว บริเวณโดยทั่วไปของศาลาก็ดูมืดมัวกว่าทุกวัน และสามสี่วันที่ทิศวันอาศัยศาลาวัดแห่งนี้เป็นที่ซุกหัวหลับนอนก็ไม่ปรากฏว่ามีเหตุนี้เกิดขึ้นเลย แต่คืนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เวลาปาเข้าไปอย่างน้อยก็ตีสามตีสี่แล้ว มันเย็นจนเขารู้สึกว่าหนาวเหน็บจนเข้าไปถึงกระดูก เวรกรรมแท้ๆ ทั้งที่เขานอนไม่หลับอยู่แล้ว ก็เกิดปวดเบาขึ้นมาอย่างกระทันหัน จำเป็นต้องงัวเงียลุกจากที่นอน เดินลงบันไดศาลาเข้าห้องน้ำ พอเดินลงเท้าแตะพื้นดิน เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว แทบช็อก ร้องเสียงหลง เพราะอยู่ๆ จู่ๆก็มีคนเดินสวนทางเขาขึ้นมาบนศาลา ท่าทางของเขาผู้นั้น แข็งทื่อเดินตัวตรง แม้ไม่หันหน้ามาเผชิญเขา แต่ก็สังเกตได้ว่า ท่าทางเขาไม่เหมือนคนปกติ ลักษณะการเดินเชื่องช้า เสื่องซึม เดินผ่านเข้าไปอย่างแผ่วเบา แล้วเสียงแหบแห้งแสดงถึงลำคอของผู้พูดแห้งผากก็ดังขึ้นเกือบพร้อมๆกัน พวกเรารอมานานแล้ว นึกว่าจะไม่ตามพวกเรามาเสียอีก นั่นคือศัพท์สำเนียงของคนกลุ่มนั้นที่ทิศวันได้ยินถนัดจับศัพท์ได้ว่า พวกคนกลุ่มที่นั่งอยู่ที่มุมศาลาตะวันตก เขากำลังรอชายร่างผอมที่เดินสวนทางขึ้นศาลาระหว่างเขาจะเข้าห้องน้ำ พวกเขาจะไปที่ไหนกัน ทำไมจึงต้องมารอกันอยู่ที่ศาลาแห่งนี้ นั่นคือข้อสงสัยของทิศวันหนุ่มบ้านนอกต้องการคำตอบ แต่จะไปถามใครในเมื่อเขาก็เป็นคนต่างถิ่นที่มาอาศัยศาลาวัดแห่งนี้เป็นที่พักพิงเหมือนกัน ทิศวันกลับมาห่มผ้าข่มตาหลับอีก แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าอากาศมันหนาวเย็นจนไม่สามารถบอกกับตัวเองได้ ผ้าห่มที่เขานำติดตัวมาจากบ้านนอกถูกดึงออกมาปกคลุมร่างกาย แต่มันก็ยังมีอาการหนาวอยู่ ยิ่งคราใดได้ยินเสียงจิ้งจกตุ๊กแกที่เกาะอยู่บนเพดานศาลาร้องจอกจอกทีที ก็ยิ่งทำให้หัวใจเขาหักวูบวาบ เหมือนกับบนศาลาหลังนี้มีเขาอยู่เพียงคนเดียว ส่วนคนอีกเจ็ดคนนั้นไม่ใช่คนอย่างใดอย่างนั้น เขาตัดสินใจดึงผ้าห่มคลุมร่างตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเพื่อบรรเทาความหนาวเหน็บ อีกอย่างก็จะเป็นการผ่อนคลายเสียงรบกวนไปอีกทางด้วย แต่ยิ่งปกคลุมมากเท่าไหร่ก็ดูเหมือนความหนาวไม่บรรเทาเบาบางลงเลย ยิ่งเสียงของคนกลุ่มนั้นยิ่งทวีเสียงดังฟังชัดมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งเขาสามารถรู้ได้แทบทุกคำพูดของพวกเขา และหนึ่งในนั้นก็พูดออกมาดังมากกว่าเพื่อน คราวนี้เสียงสนทนาพูดจาถึงเรื่องของทิดวันเต็มๆ อีหนู มึงช่วยไปดูไอ้หนุ่มที่นอนคลุมโปงที่ศาลาตะวันออกหน่อยเถอะ ข้าว่ามันไข้ขึ้นสูง ลุงก็ไปดูเองสิคะ ฉันเป็นหญิง จะไปดูเขาได้อย่างไร เดี๋ยวจะหาว่าให้ท่าชายหรอก ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นคนดี ไม่คิดอกุศลอย่างนั้น อย่างไรก็ไม่งามอยู่ดีแหละ เอาแค่ถือผ้าห่มไปให้เขาก็ได้ ไม่ต้องพูดกับเขาเลย ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันจับไข้ไม่มีใครดูแล เสียงหญิงสาวฟังแล้วมันอ้อยอิ่ง สมกับหญิงที่ได้รับการอบรมมาจากครอบครัวที่ดี มีการถือประเพณีดีงาม แต่เขาทราบกันได้อย่างไรว่าทิดวันขณะนี้กำลังหนาวสั่น ทั้งทั้งที่อากาศมืดมัวจนมองไม่เห็นกัน คงเป็นชายคนล่าสุดที่เขาเดินสวนทางระหว่างลงไปห้องน้ำแน่ๆ แต่พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าทิดวันจับไข้ เพราะไม่ได้แสดงอาการอะไรให้เห็นเลย ทิดวันก็เลยจำต้องแสร้งแกล้งหลับไม่ได้ยินการสนทนา แต่ทว่าวาจาของหญิงสาวที่หวานบาดหูทำให้ชายหนุ่มอย่างเขาเกิดความคิดเอ็นดูอยากรู้ไว้ แต่ก็คอยเงี่ยหูฟังก่อน ทั้งทั้งที่ศาลามืดคลุมเครือ แต่ทว่าสายตาของทิดวันก็พยายามจับจ้องมองหน้าหญิงสาวเสียงอ่อนช้อยผู้นั้นก่อนใครในกลุ่ม ก่อนที่จะถามออกไปด้วยไมตรีจิต พวกลุงลุงมาจากไหนกันครับ พอเขาถามก็ดูเหมือนกลุ่มเงาของคนทั้งเจ็ดเกี่ยงงอนว่าใครจะเป็นผู้ตอบคำถาม เมื่อทุกคนเงียบ ทิดวันก็เป็นฝ่ายบอกว่าเขาเป็นคนที่ไหนมาอาศัยศาลาวัดเพราะอะไร นั่นแหละ หนึ่งในกลุ่มคนเหล่านั้นจึงสั่งให้หญิงสาวบอก เหมือนกับแกล้งหยอกล้อชักสื่อหนุ่มสาวให้รู้จักกันตามธรรมดาของผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วไป เมื่อหญิงสาวเป็นผู้ตอบ หล่อนก็หาได้แสดงอาการอายจนน่าเกลียด พวกเราจำไม่ได้ว่าจะไปไหน รู้แต่ว่าเรามาทางเรือหางยาว แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเรือทำให้เราต้องมาอยู่ที่นี่ได้ ฟังไปก็เหมือนกับว่าคำตอบนั้นไม่เต็มใจที่จะตอบ แต่ดูจากอาการของน้ำเสียงที่ดังออกมานั้นทำให้ทิศวันคนชนบททราบว่ามันเป็นความจริง ไม่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้น แม้ว่าช่วงจังหวะของการเปล่งเสียงจะออกทีท่าว่าเนิบนาบแต่ก็ไม่รำคาญ ทิศวันยังหลงชมว่าคนกรุงเทพเขาพูดเพราะพริ้งจริงๆไม่มีน้ำเสียงห้วนๆเหมือนกับในหนังกลางแปลงที่เคยชมตามงานวัดบ้านนอก เขาพยายามมองฝ่าความมืดมัวเพื่อจะได้เห็นดวงหน้าของหญิงสาว แม้ว่าไฟฟ้าคืนนี้ทั้งวันมันดับ เดือนบนท้องฟ้ามืดมิด แต่ความรู้สึกบอกว่าหญิงสาวที่สนทนาอยู่กับเขาขณะนี้เป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสวยงามสมส่วน ดวงหน้าของหญิงสาวเป็นรูปวงกลมคล้ายไข่ไก่ที่ได้ส่วนพองาม เมื่อเขายิ่งจ้องก็ยิ่งทำให้มองเห็นรูปหน้าตาฝ่าความมืดบอกได้ว่า หล่อนกำลังยิ้มให้เขาอย่างหญิงสาวที่พอใจชายหนุ่ม แต่การสนทนาต้องเป็นอันเลิกรา เมื่อลุงคนหนึ่งในนั้นเอ่ยปากสั่งให้หญิงสาวหาผ้าให้ทิศวัน จะได้ไปห่มกันหนาวคราวที่จับไข้ ก่อนที่หญิงสาวจะยื่นผ้าห่มผืนขนาดพอดีให้ แล้วเดินกลับมาที่มุมศาลา ทั้งทั้งที่หากมีใครในกลุ่มสักคนชักชวนให้นั่งร่วมวงสนทนาเขาก็เต็มใจที่จะนั่งอยู่ด้วยจนสว่าง เพราะอาจจะเป็นการดีเสียด้วยซ้ำที่จะได้มีเวลาเตรียมตัวเมื่อฟ้าสาง ทิศวันตัดสินใจเดินกลับไปที่มุมศาลาที่นอนของตัวเองแล้วล้มตัวลงนอน แม้จะมีเสียงพึมพำแผ่วเบาของคนกลุ่มนั้นคุยกัน แต่ก็ไม่รู้สึกรำคาญอะไร แต่ก่อนที่เขาจะหลับไหลไปอีกครั้ง เสียงสุนัขเห่าหอนโหยหวนยังแว่วอยู่ที่โสตประสาท ทิศวันต้องถลันตัวลุกพรวดพราดขึ้นจากที่นอนทันทีเมื่อท้องฟ้าสว่างจ้าแล้ว อีกทั้งยังมีเสียงคนกลุ่มหนึ่งพูดจาเอะอะว่าอะไรไม่รู้หายไป เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เสียงที่เขาได้ยินเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกันแน่ แต่เป็นเสียงของชาวบ้านข้างวัดที่ตื่นตาวิ่งมาดูอะไรบางอย่างบนศาลา โดยที่ไม่ต้องเชื้อเชิญกัน และก็ยังมีเสียงถกเถียงเรื่องของหายไปอีกด้วย นอกนั้นบางคนไม่สนใจการต่อล้อต่อเถียงของคนสองคนพวกเขากำลังยกอะไรบางอย่างที่ห่อหุ้มอยู่ภายในผ้าสีขาว เหมือนร่างมนุษย์ที่แข็งตัวแล้ว ใช่แล้ว มนุษย์แข็งตัวก็มีแต่คนที่ตายแล้วเท่านั้น แล้วเสียงของสองหนุ่มที่ถกเถียงมันบาดเข้าไปในความรู้สึกของทิศวันมากที่สุดก็คือ ใครกันวะที่แอบมาขโมยผ้าห่อศพ ดูสิมันกล้าขึ้นมาเอาได้ยังไง สงสัยพวกโรคจิต ทิดวันสะดุ้งเฮือกสุดตัวลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ปะติดปะต่อที่คนเจ็ดคนนั่งสนทนาที่มุมศาลาฝั่งนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งให้ผ้าห่มกับเขา แต่รุ่งเช้ากลับมีคนมาบอกว่า ผ้าห่อศพหญิงสาวหายไป ทิดวันนั่งนิ่งเหมือนถูกผีสิง ลำดับเหตุการณ์ไปพร้อมกับเสียงเล่าของเจ้าหน้าที่วัดผู้หนึ่ง ซึ่งสาธยายความเป็นมาว่า ศพทั้งหมดนี้ประสบอุบัติเหตุเรือหางยาวพุ่งชนราวสะพาน ผู้โดยสารที่นั่งมาทั้งหมดเก้าคนจมน้ำตายคาที่หกศพ นำส่งโรงพยาบาลไปเสียชีวิตอีกหนึ่ง ซึ่งรวมแล้วอุบัติเหตุคราวนี้เสียชีวิตทั้งสิ้นเจ็ดคน และหนึ่งในจำนวนนั้นมีหญิงสาวที่ผ้าห่อศพของหล่อนหายไปรวมอยู่ด้วย ทิดวันไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้เขามึนงงไปหมด รู้แต่ว่าเขาเดินเข้าไปหาคนกลุ่มนั้นด้วยอาการตัวเบาหวิว แล้วกวาดสายตาเพ่งมองใบหน้าศพหญิงสาวที่นอนแข็งทื่อเพราะไม่มีลมหายใจ ในตาหล่อนเหมือนคนที่กำลังนอนหลับสนิท ผิดแต่ว่าร่างกายของเธอขาวซีดไม่มีเลือดไหลเวียนเท่านั้น ทิดวันพูดไม่ออกเหมือนมีอะไรมาตุงที่ลำคอ เขาไม่รู้ว่ากลัวหรือสลดกับเหตุการณ์ของเพื่อนนอนในคืนเดือนดับ จำได้แต่ว่าได้พูดออกไปประโยคหนึ่ง ผ้าผืนนั้นใช่ไหมที่หายไปจากร่างศพ แล้วเขาก็หมดแรงล้มทั้งยืน มาฟื้นอีกทีก็ที่โรงพยาบาล จากการเยียวยาของแพทย์ลงความเห็นว่าเขามีอาการไข้ขึ้นสูงเกิดภาพลวงตาไปแย่งเอาผ้าจากศพมาห่มกันหนาว แล้วใครบ้างที่จะเชื่อทิดวันว่าเหตุการณ์คืนนั้นเขามีเพื่อนพูดจาเป็นภาษาผีที่มีน้ำใจเอื้ออารีต่อเขา